เมนูคากิตุ๋นครับ เนื้อนุ่มๆ กลิ่นหอมๆ เครื่องตุ๋นแบบนี้ครับ กินคู่กับน้ำจิ้มกับหมั่นโถว อร่อยเลิศเลยละครับ เนี่ยครับ มาดูวิธีทำครับ เราจะคั่วเครื่องพะโล้นะครับ ที่เราจะใช้ตุ๋นก็จะมีโป๊ยกั๊ก มีอบเชย แล้วก็พริกไทย คั่วพอให้มีกลิ่นหอม เราก็จะเทใส่ผ้าขาวบางแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะมีรากผักชีกระเทียมอยู่ในนั้น เสร็จแล้วนำขาหมูส่วนที่เป็นคากิที่เราล้างสะอาดแล้วนำมาจี่ในกระทะครับ ให้หนังเขาเกรียมๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ความเกรียมก็เอาตามชอบได้เลย เวลาที่เราตุ๋นแล้วเขาจะได้ไม่เปื่อยแยกจากกันครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไป ใส่ขิงแล้วก็เกลือ เราจะต้มส่วนนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้กลิ่นสาบของขาหมูเนี่ยหายไปครับ ต้ม 30 นาที เนี่ยครับ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขาหมูออก แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดครับ เนี่ยครับ กลิ่นคาวเขาจะหายไปเลย และยังมีกลิ่นหอมของขิงอยู่ในนั้นด้วย เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มตุ๋นครับ เอาขาหมูใส่ลงไป พริกแห้ง เห็ดหอม น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือครับ แล้วก็เครื่องตุ๋นที่เราห่อผ้าขาวไว้ครับ เนี่ยครับ จากนั้นเราจะเปิดไฟตุ๋น ตอนแรกเราเปิดไฟแรงให้น้ำเดือดก่อน แล้วลดเป็นไฟอ่อน เราจะตุ๋นเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงครับ ครบเวลาแล้วก็จะชิมรส แล้วก็ใส่เหล้าจีนลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ลดกลิ่นคาวอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ขาหมูของเราก็จะหอมๆแบบนี้เลยครับ เนื้อเปื่อยนุ่มๆกำลังดี ใครชอบเปื่อยมากก็ใช้เวลาในการตุ๋นนานหน่อย ของพ่อบ้านเท่านี้พอครับ น้ำก็จะคลุกคลิกประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มก็ไม่ยากเลยครับ เราใส่กระเทียม ใส่พริกจินดาแดง แล้วก็น้ำตาล เกลือ น้ำส้มสายชู เท่านี้เอาไปปั่นให้ละเอียดเข้ากันครับ อัตราส่วนก็จะแจ้งไว้ตอนท้ายนะครับ เราก็จะได้น้ำจิ้มขาหมูพร้อมทานครับ นี่ คากิตุ๋นเรียบร้อยครับ อร่อยเลยครับ พ่อบ้านชอบกินส่วนนี้มาก กินกับหมั่นโถว เคยไปกินแถวเยาวราช แถวท่าน้ำราชวงศ์ อร่อยครับ เนี่ยครับ เนื้อจะเปื่อยๆประมาณนี้เลย นี่ ใส่น้ำจิ้มลงไปครับ อร่อยครับ ส่วนวิธีทำหมั่นโถวเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับ จิ้มในน้ำพะโล้น้ำตุ๋นของเรา รสชาติอร่อยเลยครับ ลองไปทำดูครับ ทำไม่ยากเลย หรือใครชอบขาหมูส่วนอื่นๆ ก็เอาวิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลย ปรับรสเอาได้ตามความชอบ สูตรของน้ำจิ้มของพ่อบ้านก็ใช้ประมาณนี้ครับ ก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบได้เช่นเดียวกัน ลองไปทำดูนะครับ อร่อยเลย